อ๋อถั่ว
ไต่โลขึ้น
เกิดไงไปเห็นไหม เดี๋ยวนะ เกิดไงพี่น้องเกิดไง พี่น้อง ตัวนี้สองตัวเป็นนี้พี่น้อง ดาง12 เซนนี่พี่น้องปลาตัวนี้เลย นี่พี่น้อง นี่หาอยู่หากินพี่น้อง ใส่ด่างอยู่สาได้คลองนี่พี่น้อง ใส่ด่างพี่น้องใส่ด่าง ได้บ่ได้ไปรุ่นกันเลยพี่น้องปลาใหญ่เด้พี่น้องอยู่สานี่ ปลา8 ปีแล้วพี่น้อง อันนี้สุดจักเทียอยู่ จานป้อนไปใส่พี่น้อง เบิ่งครับเบิ่งครับพี่น้อง มัดนี่เลยนี่ ปล่อยไปเรื่อยๆลึกบ่
ฮะ
ปล่อยไปเลย
ติดแล้วเนี่ย
ปล่อยไปอีกได้บ่ เฮ้ยปล่อยไปเลย ค่อยปล่อยไหมล่ะห้าขวบ ปล่อยไปเรื่อยๆ ดึงดึงดึงปล่อยไปเลยยัง ให้ขามันลงก่อน
สีกด่างเขาเยอะนี่
ใส่ด่างพี่น้อง ปลาใหญ่พี่น้องสาปลาใหญ่ ไล่พร้อมพี่น้อง ได้ปลาพี่น้องมื้อนี้ พี่ทำยานุ่มสินมีเผาพี่น้องจักสิได้บ่ได้บ่ได้จำเจียวเลยพี่น้องมื้อนี้ ลุ้นกันยาวๆพี่น้องมื้อนี้ ใส่ด่างไหมพี่น้องด่าง12เซนพี่น้อง เดี๋ยวจะลุ้นกันอีกทีนึงครับพี่น้อง ขอดไม่ไง วดของดัง ของดัง
มันปุยไป
เอาไว้แล้วไว้นะก่อนนะ คิดอยู่ซื้อเลย รุดแล้วก็ <coughs> รุ่นกับพี่น้องครับรุ่นกันเงี้ยวๆ ตัวนี้ปลา ขาวหน่อยเมื่อพี่น้อง เป็นปลาตาบอดที่พี่น้องมือเลย หาวเนี่ย
ไม่ไหม โอ้เถอะไม่ไหมเถอะไม่ไหม
ปลายัง ปลานิ่นไงพี่น้อง
ปลาอีหยังวะ
ปลายัง โอ้ปลานั้น
ฮะ
ปลานั้น ปลาอย่างวะ เอามาเลย ปลากระโห้แต่
ปลากระโห
ปลากระโห้พี่น้อง ปลากระโห้ไงพี่น้อง ตัวเดียวนี่วะ เห็นบ่ ไปขึ้นมาบ่เนี่ย เลยพี่น้องปลากระโห้พี่น้อง ปลานิลคือบ่ถือวะ ไปได้แล้วพี่น้องบาดเนี่ย ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่
ตัวใหญ่โอ้ถ้าใหญ่สุดใหญ่ครับนี่
ไงปลากระหู
ของตอนนั้นจิกมุนอีปุยอะ
ลาบกระเสียบที่ปานหัน ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ใหญ่เปรี้ยงเลยพี่น้อง แล้วพี่น้องบัดนี้สิกู้ด่างเลยพี่น้องกู้ด่างกู้มองยามด่างยามมองพี่น้อง มึงครับยามมือแรงครับปิดไก่ หลายอุบัติครับพี่น้องคนครับ คนยามด่างยาม เบิ้งเป็ดห่านก็อยู่ฟังคนครับห่านสองตัวซื้อมาหวานตัวใหญ่นะครับผมครับห่านตัวใหญ่นะครับพี่น้อง ครับ เป็ด ไรครับเป็ดอะ
ใครอยากกินมาลาบก็ดีนะ
กำลังสิพยายามด่างยามมองครับพี่น้อง ไก่ไข่ก็หลายครับไก่ไข่เต็มหนึ่งครับพี่น้อง ตกแรงมาไก่เป็ด ทอด เป็ดไก่ครับนี่ไก่ครับพี่น้องไก่ไข่ครับพี่น้อง เต็มเลยครับพี่น้อง ตาหักห้าเขาพี่น้องไก่ ไก่นี่เป็ดพี่น้องหลายครับคนไหน เด่นน้ำกลนยำๆพี่น้องไปทางไหนก็เลย พี่น้องเอ้ยคนไหน หลายครับพี่น้อง เป็ดไก่ เลี้ยงไว้ขาปีใหม่พี่น้องใครสนใจสั่งเลยครับพี่น้อง ส่งฮอดที่ฮอดเฮียน นี่ยามด่างครับพี่น้อง จานป้อนยามด่างอยู่พี่น้อง พัดสิไปคือวัดพุ่นเลย
ฮะ
ของฮักแท้
ฮักเหรอ
บรรยากาศพี่น้อง ตอนแรงๆ ฟังมันก็มีคอกไก่เป็ดคอกไก่คอกห่านพี่น้อง ห่านสองตัวพี่น้องมีซุปให้เบิ่งพี่น้อง ห่าน ฟังคนก็มีไก่พี่น้องไก่ตีไก่พัน ไก่ไข่ฟังคนก็ เป็นห่านพี่น้อง
เงียบปิดแท้ละ
รุ่งกันครับพี่น้องสิได้หลายได้หน่อยพี่น้อง ลุ่งกันยาวๆเลย ตามบ่ เสียงเป็ดเสียงไก่หลายครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่กับเฮียโต้พากินพาซิม คือเก่าพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาสาโท ไฮ่นาสาโทพี่น้อง อยู่เล้าเป็ดเล้าไก่ เลี้ยงไป ไม่ขายกินเสมอพี่น้อง บ่มีหยังกิน ขาไก่ขาเป็ดแล้วครับพี่น้องกิน วันนี้ก็ใส่ปลากันพี่น้อง ได้หลายได้หน่อยไปลุ้นกันเลยพี่น้อง ไป จวด ลุ้นพี่ป้าลุ้นพี่ อ๋อ ถั่ว
ไต่โลขึ้น
คือไงไป เห็นปะนะ เดี๋ยวนะ นะ คือไงพี่น้อง คือไง พี่น้อง ตัวนี้สองตัวเป็นๆ นี่พี่น้อง ด่าง 12 เซน นี่พี่น้อง ปลาตัวนี้เลย ไปครับพี่น้อง ปิดประตูไว้ เดี๋ยวปิดดอกพี่น้อง